กลับเข้าสู่ Motoring on Air นะคะในช่วงนี้ค่ะเราจะมากันที่เรื่องราวของการ test รถนะคะกับช่วง test drive นะคะช่วงนี้จะพาไปดูรถ Suzuki Ciaz นะคะเหนือระดับอย่างสง่างาม
ครับอีโคคาร์ตัวถังซีดานนะครับ
ค่ะ
รุ่นใหม่นะครับ หลังจากที่ Suzuki มี Swift นะครับมี Celerio
ค่ะมีตัวนี้มา
แล้วก็มีตัวนี้มานะครับเป็นซีดานแล้วก็
เป็นซีดาน ค่ะ
อย่างที่โฆษณาไปอย่างที่เราพูดถึงหลายครั้งว่ามันเป็นอีโคคาร์ซีดานที่ใหญ่จริงๆใหญ่นี่ใหญ่ระดับเหนือพวกรถระดับ subcompact อะ
โอ้
ใกล้เคียงกับพวก compact แล้วอะ
แล้วคุณลองไปนั่งแล้วใช่ไหมว่าคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันใหญ่เหมือนพวกรถแบบ
ใช่ใช่คือดูภายนอกก็ใหญ่นะครับเข้าไปนั่งก็กว้างขวางนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
พื้นที่ผู้โดยสารด้านหลัง
อ๋อ
นะครับคือ base ของการพัฒนาเนี่ยมันก็มาจาก Swift มาแหละตัวถังแฮชแบ็กเนี่ย นะครับยังไง Swift ก็สั้นกว่านะครับ
ค่ะ
พูดถึงการนั่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นในส่วนของไอ้ตรงคนขับ ไอ้บล็อกคนขับ cockpit คนขับเนี่ยยังไงมันก็ยังเหมือนจะแคบๆเท่ากับ
ค่ะค่ะ
Swift อะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับจริงๆก็ไม่แคบ Swift ก็ไม่ได้แคบตัวนี้ก็ไม่ได้แคบแต่หมายถึงว่าถ้าเราจินตนาการโอ้โหมันต้องใหญ่อะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นค่ะค่ะ
ถ้าในส่วนของคนขับ ถ้าคนตัวใหญ่แบบผมเนี่ยถ้าตรงคนขับเนี่ยผมว่าไม่ต่างกับ
คุณก็พอดี
Swift ก็พอดี
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับเพราะ base มันมาจากรถเล็กแต่สิ่งที่เขาให้มาเหนือกว่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นตามสไตล์รถซีดานคือพื้นที่ นั่งด้านหลัง
อ๋อ
สำหรับผู้โดยสารนะครับก็ กว้างขวางจริงอะไรจริงนะครับไอตัว หัวเนี่ย
ค่ะ
headroom
ไม่ชน
ไม่ชนก็ยังเหลือเยอะ
ค่ะ
ถ้าใครบอกนิสสันอัลเมร่ายาว นะครับไอ้นี่ยาวกว่า
โอ้
นะครับมิติความยาวก็ยาวกว่าฐานล้อก็ยาวกว่าแต่อย่างอัลเมร่าเนี่ยผมไปนั่งด้านหลังเนี่ย หลังคาเกือบชน
อ๋อ
คือถ้าตกหลุมกระเด้งนี่หัวอาจจะชนเพดานได้สำหรับนิสสันอัลเมร่าแต่คันนี้เนี่ย
ค่ะ
headroom ยังเหลือนะครับแล้วก็ legroom ระยะพื้นที่ว่าง
ขาค่ะ
ช่วงขาเนี่ย นะครับระหว่างเบาะนั่ง คู่หน้า กับขาเราเนี่ยผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยยังเหลือเพียบ ครับแล้วก็เหมือนเบาะนั่งด้านหลังนี่จะยกสูงด้วย
ค่ะ
จะ นั่งแล้วเหมือนเราอยู่สูง
อ๋อ
ก็น่าจะเป็นการออกแบบเพื่อที่จะหวังให้เข่าไม่งอ
อ๋อค่ะ
มันก็จะเหมือนว่าจะนั่งสบายขึ้น
นั่งแบบยกขึ้นมา
ถ้าเบาะมันต่ำเนี่ยเข่ามันจะงอหน่อยใช่ไหม
เข่ามันก็จะชน
ก็อาจจะ
ค่ะ
ดูอึดอัดแต่ว่านี่เหมือนเบาะที่นั่งสูงขึ้นมาแต่ติอยู่นิดเดียวเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
หมอนรองศีรษะ
อืม
ด้านหลัง
ค่ะ
ครับหลายๆรุ่นหรืออย่างสวิฟเองเนี่ยก็จะเป็นหมอนแบบแยกส่วนอะที่เป็นขาเหล็กอะ
ค่ะ อ่าใช่ใช่อ่า
นะที่เวลาคุณชอบปรับสูงต่ำอะไรกัน
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ สวิฟก็มีปรับให้นะครับอีโคคาร์หลายรุ่นก็
ค่ะ
มีแล้วนะครับสำหรับหมอนรองหัวแต่
อืมอืม
Ciaz ไม่มี
อ้าว
ก็เป็น
ติดมาเลย
ติดมาอย่างนั้น
อ๋อ
คือถ้าคนตัวเล็กอย่างคุณเนี่ยอาจจะพิงพอดี
สบาย อ่า
แต่ถ้าคนตัวสูงอย่างผมเนี่ย
เลย
เลยไอ้หมอนที่ว่านี่จะอยู่แค่ต้นคอเอง
อ่า อ๋อ
นะครับซึ่งตรงนี้ถามวิศวกรญี่ปุ่นไป
ค่ะ
เหมือนกันว่า
ทำไมไม่ทำสูงขึ้นให้ได้ปรับได้
ทำไมไม่ติดมาให้ คือคนไทยเนี่ยทีมขายทีมการตลาดไทยนี่ก็อยากได้
ค่ะ
เพราะรู้ว่าคนไทยก็เพราะหลายรุ่นอื่นมันมีไงใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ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 
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเรื่อง product planning ของญี่ปุ่นเขาคุยกันว่ามัน
อืมอืม มีความจำเป็นไม่มีความจำเป็นอะไรยังไง
อะไรอย่างเงี้ยคือหนึ่งก็คือแน่นอนแหละเป็นเรื่องต้นทุน
อ่าที่เพิ่ม
สอง Ciaz เนี่ย
ค่ะ
ยังไงก็ต้องพยายามลดน้ำหนักให้ได้มากที่สุด
อ๋อ
เพราะตัวถังมันใหญ่
ค่ะค่ะ
ซึ่งบ้านเราเนี่ยเมื่อเข้าโครงการอีโคคาร์เนี่ยมันมีข้อจำกัดเรื่องอัตราบริโภคน้ำมันเรื่องอัตราการปล่อยไอเสีย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นน้ำหนักของรถเนี่ย
สำคัญมาก
หลักอากาศพลศาสตร์ต่างๆเนี่ยสำคัญมากเวลาไปทดสอบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยนะครับ
อืม
เรื่องของชัดๆเนี่ยอย่างเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยเขาก็ไม่ใส่ยางอะไหล่มาให้ เหมือน Swift ตัวท็อป Swift ตัวท็อปเนี่ยไม่มียางอะไหล่
ค่ะ อ้าว
ก็จะเป็นชุด Tri-Fix
ค่ะ
นะครับก็จะเป็น เวลายางรั่ว
ค่ะค่ะ
นะครับยางรั่วซึมเนี่ย
ค่ะซ่อมเอง
ก็ใช้ตัวนี้ซ่อมมันจะเป็น ผมเคยใช้กับของ Mercedes-Benz นะแต่หลักการก็คงเหมือนกันคือว่ามันจะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่น้ำยางเข้าไป
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ ทำให้วิ่งได้ต
อื่ม
อไปอีกระดับหนึ่งนะครับก็คือไม่ใส่ยางอะไหล่เข้ามาซึ่งต้นทุนเนี่ยเผลอๆอาจจะแพงกว่ายางอะไหล่ด้วยนะชุด Tri-Fix เนี่ย
ค่ะ
นะครับ ลดลงไปนะครับแต่ Ciaz ทุกรุ่นนะถ้า Swift เนี่ยตัวท็อปไม่มียางอะไหล่แต่ถ้า Ciaz เนี่ยทุกรุ่นเลยไม่มียางอะไหล่
อืม ค่ะ อ๋อ อื
นะครับ
ม
ก็เป็นเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับ
ค่ะ
เป็นสำคัญผมขับจากกรุงเทพไปตราดนะครับ
ค่ะ
รุ่นที่ได้ลองขับเนี่ยเป็นรุ่นรองท็อป GL นะครับ Swift เนี่ยแบ่งกันขออภัยติด Swift จังเลยเนี่ย
เสียด
Ciaz แบ่งการขายเป็น4รุ่นย่อยนะครับตัวเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
GA เกียร์ธรรมดาเนี่ยคุณตุ่นขายอยู่แค่
อืม
484,000 บาทเท่านั้นเอง
ว้าว
นะครับ ขยับขึ้นมา GL เกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
อ๋ออันนี้ก็ธรรมดา
ขายอยู่ 523,000 บาท
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวที่ผมได้ลองขับเนี่ย
เป็นออโต้
GL CVT เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวขายหลักตัวขายดีเพราะราคาอยู่ที่
ค่ะ
559,000 บาท
อ๋อ
ส่วนตัวท็อปเนี่ย GLX CVT เนี่ยนะครับ ขายอยู่ 625,000 บาท
อืม
กระโดดขึ้นไปหน่อยนะครับ
ค่ะ ราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลไหมคะ
สมเหตุสมผลมากโดยเฉพาะ
ก็คือโดยเฉพาะการเทียบกับคู่แข่ง
ใช่แล้วก็ตัวที่ผมได้ขับเนี่ยตัว GL เนี่ยตัว GL เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าโอเคละ กับออปชันที่ได้รับมา
ค่ะ
นะครับเรื่องความปลอดภัยอะไรให้เป็นมาตรฐาน
อืม
นะครับ คือทุกรุ่นนี่ยังใช้เป็นแบบไฟแบบ projector lens นะ
อ๋อ
ดูแบบหรูหราไฮโซนะคุณไม่ใช่แบบหลอดไส้ธรรมดาแล้วก็เจอโคมเลยนะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
คือหลอดเป็นหลอดฮาโลเจนแต่ว่ามันจะมี
อ่าฮะ
projector lens ควบคุมลำแสง นะครับดูดีขึ้นมาเลยนะครับเรื่องของ
อืม ค่ะ
ฝากระโปรงหลังเนี่ย
อืม
ใช้รีโมทแบบกดแล้วมันเด้งขึ้นมาแบบไฟฟ้า
โอ
ควบคุมด้วยไฟฟ้าได้
้ ค่ะ
นะครับกดจากรีโมทก็ได้นะครับ
รูปโฉมภายนอกดูโดยรวมคุณว่ายังไง
เรื่องของ จริงๆเรื่องรูปโฉมเนี่ยเรียนไปหลายครั้งว่าแล้วแต่คนชอบ
ค่ะ อ๋อ
แล้วแต่คนชอบสำหรับแล้วยิ่งรถซีดานเนี่ย
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยรถซีดานคนใช้ก็มักจะแบบ ยังไง
ไม่หนีลักษณะแบบนี้อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่ ก็เป็นออกแนวครอบครัวครับ
ค่ะ
ออกแนว conservative หน่อย
อืมอืมอืม
นะครับไม่ได้แบบวัยรุ่นโฉบเฉี่ยวมาก
ค่ะค่ะ
นะครับซึ่งก็สะท้อนออกมาที่บุคลิกการขับขี่จริงๆนะครับคือ Swift เนี่ยยังไงก็สปอร์ตกว่า
อืม
ทั้งเรื่องของช่วงล่าง เรื่องการควบคุมแต่
ค่ะ
Ciaz เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ช่วงล่างนุ่มกว่า
อ๋อ
นะครับการควบคุมรวมๆเนี่ยไม่สปอร์ตเฉียบคมเท่า
ค่ะ
Swift
ค่ะ
เรื่องพวงมาลัยนี่ถ้ายิ่งขับความเร็วสูงเนี่ย ผมว่าต้องปรับอีกนิดนึง
อืม
คือผมมองไปที่เรื่องยางด้วย
ค่ะค่ะ
ยางเนี่ยเขาใช้185 65 R15 นะครับใช้ยาง
ค่ะ
Bridgestone Ecopia เนี่ย
ค่ะ
กับล้อ15นิ้วเนี่ยนะครับ ผมว่าด้วยรถที่มันใหญ่ไงคุณ
ค่ะค่ะ
ใหญ่มาก
อืม
นะครับแล้วถ้าเปลี่ยนยางขึ้นมาอีกสักซีรีส์หนึ่งเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเปลี่ยนมาเป็นสัก19555
ค่ะ
หรือว่าเป็นขอบ16อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมว่าน่าจะขับดีขึ้นนิ่งขึ้น
อืม
แต่นั่นแหละเรียนย้ำอีกทีทั้งหลายทั้งปวงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับต้องผ่านเกณฑ์ อัตราบริโภคน้ำมัน
อ่า
แล้วก็เรื่องการปล่อยมลพิษไอเสียไงคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
นะครับคือที่เขาใส่มาอะไรต่างๆเนี่ยมันมีเหตุมีผลหมดอะ
อืมอืมอืม
นะครับ การขับขี่เนี่ยออกแนวนุ่มนวลครับ
ค่ะ
คือขับในเมืองโอเค
ค่ะ
การควบคุมพวงมาลัยก็เบาช่วงล่างนุ่มนะครับ
ค่ะ
เป็นคนละบุคลิกกับสวิฟอะนะครับตอนผมขับเนี่ย
สวิปค่ะ
นั่งกันไป
ค่ะ
<laughs> เต็มอัตราศึก4 ท่าน
อืม โอ้โห
พร้อมสัมภาระ นะครับเพราะหลายท่านนี่เตรียมไปค้างไง
ค่ะ อ๋อ
ไปตราดเตรียมไปค้าง
ค่ะ
การวิ่ง นะครับการตอบสนองของเครื่องยนต์ถ้า Suzuki เขาจะเรียกเป็น 1.25 ลิตรนะ
ค่ะ
91 แรงม้าม้านี่เท่ากับ Swift นั่นแหละนะครับ วาล์วแปรผันฝั่ง IDI เสียนะครับส่งกำลังด้วยเกียร์ อัตโนมัติอัตราทดแปรผันต่อเนื่องหรือ CVT เนี่ยนะครับก็ช่วงต้นเหมือนจะออกตัวดีสัมผัสแรกของการแตะคันเร่งเนี่ย เหมือนรถจะออกตัวดี
อืมอืมอืม
แต่มันนิดเดียวมันมาให้นิดเดียว
อ้าว
ถ้าเลย20ไป
ค่ะ
20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปนะครับ
ค่ะ
ไปจนถึงแบบ 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไล่เกียร์ขึ้นไป2
ค่ะ
3 4อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เกียร์อัตโนมัติเขาเปลี่ยนเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะผมนั่ง4คนด้วยไง
อืด
ก็ใช้คำว่าอืดได้เลย
ค่ะ
ใช้คำว่าอืดได้เลยนะครับ
คุณนั่งเยอะไง
ใช่แต่ถ้านั่งคนเดียวหรือ 2คนเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าสมมติน้ำหนักมันลดลงมาอีกสัก หมายถึงว่า มันมีแค่2คนใช่ไหม
อ่าน้ำหนักก็หายไปอีกสัก
ผมนั่ง 4คนเนี่ยน้ำหนักมันก็ต้องเพิ่มมาแบบ
ร้อย
100กว่าโลอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
มี150โลอ่ะใช่ไหมผู้ชาย
เออแค่คุณคนเดียวก็เยอะแล้วไง
ผมนี่80
เหรอ
ผมนี่80 โล
กว่าไหม
ไม่อย่าไปบอกเศษเอาแค่เริ่มต้นพอ
เออ เศษนี่กว่าเก้า
<laughs> ก็ถ้านั่งเต็มลำมาอืดละคุณผู้ชมช่วงความเร็วกลางเนี่ยนะจะเข็นแซง
ค่ะ ค่ะ
เร่งแซงเนี่ยนะครับ
อืม
ในรุ่น เกียร์อัตโนมัติที่ผมได้ขับเนี่ยนะครับ ต้อง มันก็เต็มที่ของมันแล้วอ่ะ
อ่าเข้าใจ
นะครับเต็มที่ของมันแล้วอ่ะถ้าคุณจะแลกกับ
พอเครื่อง 1.2ประหยัดแล้วก็อุตส่าห์ต้องทำน้ำหนักให้เข้ากับเกณฑ์ของ
ความประหยัด
Eco Car E อะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆน้ำหนักตัว Swift ขออภัยครับ Ciaz เนี่ยถ้าเทียบกับ Swift เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันหนักกว่ากัน15 โล20โลเอง
นิดนึง
นะครับแล้วแต่รุ่นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ Ciaz หนักกว่า Swift แค่นี้15โล
อืม
20โลเนี่ยครับ
แต่เขาตีตัวถังใหญ่หรือเปล่าไงคุณ
ก็ใหญ่จริงนะก็ต้องแลกกันอ่ะแต่ผมว่าถ้าคนขับใช้งานในเมืองนะ
ค่ะ
ใช้แบบครอบครัวจริงๆเนี่ย ก็วิ่งสบายอ่ะ วิ่งสบายหรือจริงๆรถบางครั้งนะคุณ
อืม
แหมซื้อไปเผื่อคนนั่งหลังนะ
อืม
ถามว่า
ได้นั่งไหม
ปีหนึ่งใครมันจะมานั่งข้างหลัง
รถ family ไงคุณยังไม่เคยมี family
อ่ะถ้า family จบไงถ้าซื้อเป็นแบบ family จะจบ
แต่ว่าถ้าเกิดขับคนเดียวก็ Swift ไหมอย่างนี้ใช่ไหมในความคิดของคุณ
แต่ว่า ถ้าแบบคิดเผื่อนั่งหลังสบายเนี่ย
เออ
คุณก็ต้องไปดูนะว่า
ค่ะ
ได้นั่งจริงๆมีคนนั่งจริงๆแค่น้อยมากน้อยแค่ไหนนะใช่ไหมก็ถ้าคอมเมนต์จากผมเนี่ยก็จะติดตรงแค่เรื่องของ
มากน้อยแค่ไหน ค่ะ ค่ะ
การควบคุมในความเร็วสูง
อืม
ครับเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยอยากให้มั่นใจมากกว่านี้
ค่ะ
อีกนิดนึง
อือหือ
นะครับก็ไม่แน่รุ่นต่อไปหรือว่ามีรุ่นย่อยเพิ่มเข้ามารุ่นพิเศษเข้ามา
ค่ะ
Suzuki อาจจะเปลี่ยนมาใช้ยางที่
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับหน้ายางอาจจะเป็น195นะครับ
อือหือ ค่ะ
ซีรีส์อาจจะเป็น
ค่ะ
55ขอบ16อะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็น่าจะหนึบแน่นขึ้นมาอีกหน่อยควบคุมมั่นใจขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
นะครับเรื่องของช่วงล่างออกแนวนุ่มนวล
ค่ะ
ครับการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนี่ถือว่าอยู่ในระดับ พอใช้ได้
อืม
นะครับเสียงลมปะทะด้านบนเนี่ยน้อยแต่เสียงที่ดังที่สุดน่าจะเป็นเสียงจากพื้นถนน
ค่ะ อืม
เสียงพวกยางแล้วก็เสียงสะท้านต่างๆจากพื้นถนนนะครับ เครื่องยนต์การตอบสนองเนี่ยขับในเมืองผมว่าเพียงพอ
อืม
นะครับแต่ถ้าทางไกล
ค่ะ
ต่างจังหวัดแล้วต้องอัดกันไปเต็มลำเนี่ย
ค่ะ
พ่อแม่ลูก
อืมอืม
ด้านหลังอีก2
ค่ะ
อะไรเงี้ยสมมติ4คนพร้อมสัมภาระเนี่ย ก็อาจจะอืดนิดนึง
อืม
นะครับแต่ถ้าคุณลองปรับตัวเข้ากับรถนะครับรู้สมรรถนะของรถว่าไปได้แค่ไหนอะไรไงก็ไม่เครียดนะ
ค่ะ ค่ะก็น่าจะพอดีพอดีอ่ะงั้นเราบายเอาบายกันดีกว่าค่ะ
นะครับ
ในช่วงนี้เรามาบายเอาบายกันดีกว่านะคะยังไงดีคะคุณโก้ขา
ก็รุ่นที่ผมได้ลองขับเนี่ยนะ GL นะครับเกียร์อัตโนมัติผมว่าตัวนี้น่าจะขายดีนะครับราคา 559,000 บาท
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่า ถ้าถามผมเนี่ยไอ้พวกแบบพวงมาลัยแบบหุ้มหนัง
อืม อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ หนังปลอมเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นสำหรับผมอันนี้ก็ออกแนวแบบยูริเทนธรรมดาไง
เกลียดคุณพวงมาลัยหุ้มหนังปลอม
แอร์ก็เป็นแบบอัตโนมัติขออภัยคือถ้าเป็นรุ่นที่ผมขับเนี่ยรุ่นรองท็อปเนี่ยแอร์แบบ
อ่าอ่า อ่า
manual ไง
อ๋ออ๋อหมุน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 อ่าอ่าอ่า
ซึ่งผมไม่ซีเรียส ซึ่งผมไม่ซีเรียส
อ่า
ล้
ค่ะ
อกระทะขอบ
อ่าอ่า
15แต่ก็มีฝาครอบล้อก็ดูสวยงามดี
อ่า อ่าฮะ
นะครับคือถ้ารุ่นท็อปเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ย
อ่า
นะครับพวงมาลัยมีหุ้มหนัง
อ่า
แอร์อัตโนมัติ
แอร์อัตโนมัติ ล้อเป็นแม็ก
ล้อแม็ก 15นะครับแต่รุ่นที่ผมขับเนี่ยอย่างที่บอก
อ่า อ่า
ผมว่า
กระทะ
ไม่จำเป็น
หมุนอ่า
สำหรับผมเนี่ย
ค่ะ
โอเคแล้ว
ค่ะ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวขายดีซื้อตัวนี้ก็พอความคิดผมนะ
อ๋อ
ถ้า buy เนี่ย buy ซื้อตัวนี้นะครับเป็นรถที่ให้ความคุ้มค่าสูงแล้วก็อาจจะได้ความอเนกประสงค์จากที่ตัวถังใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
นะครับถ้าคุณตระหนักคิดแล้วว่ายังไงก็ต้อง
ค่ะ มีคนนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยในราคา550,000นะรุ่นนี้คุณโฟกัสว่าโอเครุ่นนี้คุ้มค่า
มีคนข้างหลัง ตอบโจทย์
ตอบโจทย์ซื้อได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบกคนเยอะอะไรคิดว่า
ครับเพราะว่า แล้วแต่ชอบถ้าใครไปชอบความสปอร์ต
เออ สปอร์ตก็ไปสวิฟดีกว่า
ก็ไป Swift หรือยังดูขับได้แบบสปอร์ตกว่าตัวนี้ออกแนวนุ่มนวล
อืม แล้วถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นล่ะยี่ห้ออื่นล่ะ
ง่ายๆ ถ้าตอนนี้อีโคคาร์ซีดาน มันก็จะมี ที่ชนกันเต็มๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เป็นอเมร่า
อ่า
ที่ตัวถังมันพอจะสูสีสู้กันได้โดยเครื่องยนต์โดยอะไรเงี้ยครับไม่พูดถึงไอ้พวก
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
Vios Amaze หรือว่า
อ่าอ่า
มิตซูบิชิแอททราจ
ทรัคอืม
ไอ้นั่นอาจจะตัวถังเล็กกว่า
ค่ะ
นะครับแต่ราคามันก็อยู่ใน range เนี้ยอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับกับพวกเครื่องยนต์ระดับ
อืม อืม
1,200 ซีซีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ผมว่า
เซียสซื้อได้
เซียสเนี่ยนะครับเป็นความลงตัวเป็นความน่าสนใจที่
อืม โอเคแหละ ในราคานี้ 550,000 นะคะอย่างไรก็ตามนะคะก็ลองนำไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกครู่เดียวค่ะกลับมาในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูข่าวคราวอัปเดตกันบ้างค่ะ
น่าสนใจน่าสนใจ